ปิดสวิตช์แล้วลองดูโอ้ยดังแพ็กเลย <laughs> ไฟออกแล้วไฟออกแล้ว นะ VR กล่อง DASH ต่อง่ายๆสไตล์ภูธร <laughs> เราจะต่อแล้วก็ให้ไฟออกก่อนเราจะติดเครื่องกันอีกทีว่า ตำแหน่งแถบอะไรมันจะได้หรือไม่ได้อันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาให้ต่อแล้วไฟลงก่อน อันนี้เราทำการเอากล่องเดิมออกนะครับถอดทุกสายทีนี้ เวลาเราจะใช้กับกล่อง DASH มันใช้แค่ไม่กี่สายนะแต่อันนี้หม้อหมดหลายสายช่างมันถอดออก <laughs> ทีนี้ อย่างแรกเส้นแรกเลย ไฟมาจากไหน อันนี้เราลักมาเพราะมันไม่ได้ใช้นะครับลักหรือขโมย <laughs> จากเขาเรียกอะไรนะ สายสต็อปเบรกหลัง พอเปิดสวิตช์ปั๊บไฟมาปุ๊บ สอง อันนี้เราก็ สายดินนะครับไปพ่วงกับแบต แล้วก็ pulser เนี่ยอันนี้เขาตัดต่อมาแล้วฉะนั้นมันจะมีสีขาวเขียวกับ ขาวดำขาวเขียวเขาตัดต่อมาแล้ว เราเสียบปุ๊บขาวเขียวเป็น เส้นเนี้ยขาวเขียวเป็นเส้นเขียวเนี้ยแล้วก็ไปเข้ากล่องแล้วก็ไปที่แบต สอง ขาวดำก็คือสายสีส้มนี้ เป็น pulser ก็ สีน้ำเงินมาต่อกับสีน้ำเงินถ้ารถปลั๊กเดิมๆก็จะเป็นน้ำเงินเหลือง สายเขียวก็จะเป็นเขียว Honda สายแดงนี้สต็อปเบรกก็คือสายแดงอันนี้จริงๆแล้วถ้าเป็น Honda มันจะเป็นสี ดำเหลือง ประมาณนี้นะครับต่อแค่นี้นะครับต่อแค่นี้เส้นอื่นที่เหลือ ช่างมัน <laughs> อ๋อและสายคอยเนี่ยแล้วก็เนี่ยมาเสียบกับสายสีส้มเนี่ยเพื่อไปจุดระเบิดอะแค่นี้นะครับ แค่นี้ง่ายๆนะดูแล้ว ทำได้ไหม <laughs> แล้วทีนี้เรามาดูว่าไฟออกไหม ที่เราจะเปิดสวิตช์แล้วลองดูโอ้ยดังแพ็กเลย <laughs> นี่ออกแล้ว ไฟออกแล้วไฟออกแล้วมาดูใกล้ๆ อันนี้เรานะเส้นนี้ลงกับตัวโครงหนึ่งเส้น อันนี้คือตัว test คอยนะ ว่ามันไฟมันกระโดดแรงไหมเสียบกับปลั๊กหัวเทียนเปิดสวิตช์กุญแจปั๊บ หนึ่งสองสาม <laughs> เห็นไหม เห็นไหม ไปดู นะ โอเค ก็ต่อง่ายๆสไตล์ภูธรส่วนเรื่องแถบจะต้อง ตัดหน้าต่อหลังตัดหลังต่อหน้าอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีอันนี้เราเดินให้ไฟมันออกก่อนแล้วมาติดเครื่องแล้วก็มาส่องดูองศาไฟกันอีกทีนึงโอเคอันนี้ EP 1ก็ รอชม EP 2ครับผมบ๊ายบาย <laughs>